สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซุปเปอร์นิงสายจวดมื้อนี้หลังจากเข้าไป ไปเมไปรายการคอนเสิร์ตไล่ปิดของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ทั้งสองมื้อครับพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งทั้งสองมื้อต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยครับมื้อนี้เฮาก็เลยมาตามติดบ้านเสี่ยอ้อกเพราะว่ารางวัลแกได้จักบาทจักบาทนี่สิมอบให้แม่ไปได้สิพาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับอยู่นอนณตอนนี้ผมก็มาฮอดเรือนเสี่ยอ้อกแล้วครับไปเฮาเข้าไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องไปพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งกันครับโอ้มันหยังคือหายหอยใจร้ายใจร้ายแต่น้อนี่ว้าตัวมาพอดีของแม่เปียได้ชัด
แม่มายา
นี่เดี๋ยวคุณแม่มาย่าจากออสเตรียนกับประเทศออสเตรียน
โอ
แม่ฮักเสียออกฮักแห้งหลายฮักคือลูกพะนะนี่ก็คือแม่
้
เอฟ ซี จากแม่มายาคือกันกับสองพวงจากออสเตรียนอันนี้จาก
พี่สุ
แม่สุจากชะอำหรือว่าพี่สุจากชะอำของเสี่ยออกอ่ะบักหลานั่งลงพอทำสัมภาษณ์ไปดิงวดนี้บักหลาได้แสดงขึ้นเวทีเล่นทั้งสองรอบเลยบ่ลูก
ครับ
โอ้สุดยอดเลยพ่อโจว่าเมื่อวานนี่พอลอยนี้มาจากมันบ่ได้ลอยดอกพ่อได้บอกอยู่แล้วว่านเนาะว่าพ่อมาพาน้องแพนมาอาบน้ำแม่นบ่เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่เล่นเล่นแล้วมักบ่
มักอยู่ อั่น อั่น มีตื่นเป็นหมอนี่เอาก็ย้าน
<laughs> ย้านติล่ะ
ย้าน
<laughs> ย้านในการแสดงอย่าไปย้านเฮ้ยเมื่อคืนย้านอีหลีติเมื่อคืนนี่ป๊าดเด้ออันแต่แรกแต่แรกเพิ่นมานี่จังย้านเนาะว่าถามแหน่
อั่น อั่น พวกลูกเอา อั่น กล้วย
ฮะ
เอากล้วย
บ่เป็นหยังอันคือย้านปุลุกคือย้านปืนแฮงแต่ย้านคักถามถามถามตรงๆเลยว่าย้านคักๆเลยติ
ย้านคัก
มีย้านอีหลีอีหลอเลยนี่
แม่น
จนสิแล่นลงหานจนสิถามว่าพ่อนี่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 มาเอาแนวติติเอาวันเฮาเว้าเรื่องมาลัยเนาะมาลัยนี่ก็บักหลาได้แล้วบักหลาสิมอบให้แม่ติ
ลงบ่บ่บ่ ครับ
อืมวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเฮาได้ไปอีกเด้
บ่
เอาเสียงมันฉีดทีหน่อย
เนาะมีหน่วยว่าสี่รถนะ
บ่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 ห้ามไปทั่ว อ่ะมานี่บัก มื้อนี้ มื้อมื้อนี้มื้อนี้สิพาไปอั่นสิพาไปอั่น ซื้อเสื้อผ้าเด้อ
ครับ
เพราะว่าแม่มายาโอนเงินมาให้บักหลาแต่ว่าหมื่นสองพู้นเดะ แม่มายานี่ให้น้องแพนสามพันให้บักหลาหมื่นสองคือเราฮักบักหลา เราว่าถ่ายไปเห็นเกือบนี่ ถ้าเห็นเกือบก็เกือบผู้ให้มันตั้งใส่จังซี่ซั่นเนาะ บัดนี้ก็เลยว่าส่งก็ส่งผ้าแตกดูเห็นกินข้าวยามใดพะนะ <laughs> ถ้าอยากกินตนนี่ตนลูกชายข่อยเด้อข่อยฮักหลายคือลูกเลยพะนะ ฮักเสี่ยอ้อกนี่คือลูกเลย
ส่งมันขาดอีหลีมันอยู่
มันคนนุ่งมันนุ่งนุ่งในก็นุ่งเล็กน้อยเนาะก็ขาด เดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อครับพี่น้อง พ่อได้ เก้านาทีก่อน มันได้ถึง เมื่อคืนตอนพ่อหนีมานี่คือว่าถามหาพ่อแม่นบ่
แม่นครับ
อุ๊ยเจ้าของว่าเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยเอาหลายอยู่นี่เนี่ยแต่งตัวก็ปูลูกเดี๋ยวพ่อพาน้องแฟนไม่อาบน้ำก่อน เอาเสื้อผ้าก่อน ไก่ปูลูกแต่งให้เจ้าพ่อเจ้าของได้ขึ้นแมวล่าไหม พอโจก็โทรขึ้นมาเลยว่าเอาเอาเอาเสียออกเนี่ยติพะนะบ่บ่บ่เอาถิ่นพระหันอยู่นำปูลูกอยู่ เพราะว่ามื้อนี้ผมจะให้แสดงเทิงแมวล่าเทิง เทิงขึ้นนั่นนำพะนะ โอ้แต่งตัวงามแต่เมื่อคืนสองสองโมงเลย คือคักตัว แต่ว่าช่วงแรกแต่งตัวสูทรอมือแต่งรอ ช่วงสองก็
อาจจะใช่ อัน ตับวง แต่งงานแล้วก็ปั่นๆนะฮะ
แต่แรกตัวติซุหมู่ปุกลุกกับ พ่อใหญ่จื้นไม่ใช่แหลมตัวติ
แต่ว่า
ตัวจะให้แต่งงานกับปันปันแม่นบ่
แม่น
เอ้ยไปมันหาบอกผู้นั้นผู้นี้อยู่ว่าเจ้าของสิแต่งงานกับปันปัน
มัดหอมไทย เดี๋ยว ไปยังเรียกมือ
เดี๋ยว บาดนี้บาดนี้บาดนี้พ่อก็ว่าอั่น
กันนั่นลาไปมา
บักหลานี่โศกโศก แล้วแล้วแล้วบัดนี้เขายังเอา มีจื่นมาติ
แม่น
เอามีจื่นมาว่าย้านหลายติจื่นเป็นเป็นคนลอยเราเห็นคือๆสิดอก
คนรวยกูอัน กูหักแตกเยอะ
<laughs> เขากล้วยจะกินบ่
ครับ
บ่เห็นดิพญจื่นบ่เห็นบ่เห็นมี
ไปลูกเขาสิไปกำไปเขา
โอ้ พวงมาลัยมาปวดมาเหลีย
ยาย
ที่ว่าคนดังเนาะ
คนดังเนาะแม่เนาะ
เออคนดังแม่
เออ
ขนมกินได้ได้ล่ะคำแพง
เอฟ ซี อั่นมีแม่สุนี่ก็ท่าเบิ่งลาวคือกันทางชะอำ
อืม อืม
แล้วก็แม่ปริชัดนี่ก็ทางกทม
เออ
แล้วก็
ที่ว่าคนดังเนาะ
แม่มายานี่เด้แม่ฮักเลยเด้ฮักคือลูกเลยพะนะ สั่งมีคนฮักแท้แท้เด้อเดี๋ยวนี้
มึงมึงสิ
ไปตักให้โลด
อ่าบัดนี้
ถุงนี่ถุงละร้อยนี่กันนั่นละ
มีจืนแล้วแสดงคือตัว อย่าไปย่านเล่าการแสดงโอ้ยสั่นอยู่สิแม่ เห็นแต่พอดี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 เออ ให้พ่อแล่นไปเอาโอ้ยแสดงเมื่อคืน
หักอย่างเลยก้ม
เอากินกล้วยกล้วยกล้วยเดี๋ยวกิน
ก้อยนั่นน่ะ ตกที่ดิน
โอ้กล้วยตกใส่ดินเลยหักแตกเอ้ยมีกินก็กินคือกัน มีกินก็กินเพราะว่าเรากินแล้วเขาเอาน้ำทังใส่เราเห็นบ่ เห็นน้ำบ่
เห็นแล้วครับเอ้ยให้ผมว่า เอาคือ บ่กิน
ปัดทิ่มเล่นบ่
นี่
<laughs> ได้กัน โอ้ย สุดยอดแล้วพ่อโจมีงวดนี้พ่อโจพ่อโจให้โอกาสบักลาเล่น เลย เล่นแต่แมวล่าไปเลย ปล่อยโอกาสน้องแพนน้องแพนก็ปล่อยโอกาสน้องแพนด้วยกัน หลังจากเฮ็ดคลิปบักลาแล้วก็สิเฮ็ดคลิปน้องแพนมอบมาลัยให้แม่คือกัน ให้แม่ผู้บังเกิดเกล้า ผู้เลี้ยงเขามาเนาะ
ครับ
เอาจังซั่นก็สิมาถามมัน มื้อนี้เป็นวันแม่พอดีอืมมื้อนี้เป็นวันแม่พอดี เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วพ่อสิพาไปซื้อเสื้อผ้าเนาะ
ครับ
เออให้ ให้แม่น้อยว่าแม่น้อยพานไปซื้อรถก็สิพาบักหลาไปซื้อเนาะ
ครับ
เออซื้อตัวว่า
พันหนึ่งพ่อบ่ซื้อเสียมัน
พ่อพ่ออยู่ดอกน้อย ลองลองลองเสียก็สิบ่ถึงดอกซื้อมาให้ดอกก็ได้ก็ซื้อมาให้ เอาเดี๋ยวบาดนี้เฮา มาเอาใจถือพวงมาลัยลูกถือพวงมาลัยคือดอก ไม่ สิทำภาพแม่น้อยไว้นั่งไปดูเด้อจะไปไปเด้อเอาบ่ต้องออกไปข้างนอกดอกคนสิเห็นเนาะ นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงดีๆ
แม่นได้หลายบาทอยู่ตัวนี่แหม
อืมได้หลายอยู่
เอาผ้าปิดปากบ่
บ่เป็นหยังว่ายังเฮียนเจ้าของดอกอีไสเฮา อ่ะแม่น้อย มื้อมื้อคืนได้เบิ่งลูกเล่นอยู่ในเวทีบ่
บ่ได้เบิ่งแล้วบ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์เบิ่งเนาะ
แม่น
บัดเมื่อคืนเพิ่นได้เล่นคักเล่นแน่อยู่ตัว บักหลา เงินทุกบาททุกสตางค์ได้มาบักหลาสิให้ไผ
อันให้พวกลูกกันค่าแต่งหน้า
ให้แล้วพ่อเอาให้แล้วมื้อนี่พวกลูกก็สิเบิ่งนั่น
สิได้ไปฝากไว้ให้เพิ่นเด้นี่มัน
บัดหยังก็
สิได้ไปฝากให้เพิ่นเด้
โอ้เดี๋ยวถามว่าแม่ว่าไดก็แม่เงินซินี่
สิไปฝากให้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ฝากไว้
ฝากไว้ให้เพิ่นห้ามหาเจ็บเป็นมันสิบ่มีเงินพาไปโรงบาล้
โอ ดีดีแล้ว
บ่มีผู้หา
อืมอืมดีใจนำดีใจนำแม่น้อยลูกชายนั่นแล้วเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่บักหลาก็สิได้ไปเล่นเล่นแบบเก่าอีกเพราะว่า เอฟ ซี เห็นบักหลาเล่นเต็มที่แล้วงวดนี้ แต่ทุกเที่ยไปบักหลาบ่ได้ใครได้ขึ้นงวดนี้ได้ขึ้นนำทีมงานใหญ่เลยเต็มที่แล้ว เพราะว่าพ่อโจนี่สิเฮ็ดเดือนละสองเที่ยแม่นบ่สี่เที่ยแม่นบ่ล่ะ เอา บาดนี้ก็ แม่น้อยนี่ว่าสิเอามาลัยนี่ไปเฮ็ดแกะแล้วแล้วได้เท่าใดเดี๋ยวพอได้หักค่าใช้จ่ายแล้วแม่น้อยก็จะไปฝากให้ลูกเนาะ
แม่น
พ่อได้ว่าให้ยามเจ็บมันไข้แม่นบ่ เอาผมก็บ่มีหยังหลายดอกแม่น้อยเรามันเว้าบ่เก่งครับพี่น้อง เราเว้าหยังบ่เก่ง บัดนี้ก็สิให้มอบบักหลาเอาเอาเงินมามอบให้แม่ลูกเร็ว
เอามาแม่
ลูกเอาจับมาดูได้ลูกจับได้บ่ลูกจับได้บ่เอาโอ้มื้อนี้สิได้มีเฮ็ดน้องแพนคือกัน เออเอามาเอามาหมดตัวลูกมาหมดพ่วงเลย
แม่ใช่ไหม
โอ้ให้แม่ถือแน่ นะ เออ
เอาถุงใหญ่เด้อถุง
มื้อนี้พอดีเป็นมื้อวันแม่พอดีครับพี่น้องเป็นมื้อวันแม่พอดี เออ อ่ะ อ่ะบักลามอบให้แม่เอา เออ
เออหลวงปู่ก็ได้พญารักบ้านก็ได้อย่าให้เป็นหยังพญานาคาอย่ามาเบียดเบียนลูกเด้อ
โอ้ผ่านอะไรเนี่ย อ่ะโอเคเลย อ่ะบักลามอบแม่มอบแม่ไปลูกมอบแม่ ปึ๊บ นะครับเออ
เย่หนึ่ง
เอออันนึงให้แม่นะลูก นานมื้อนี้เป็นมื้อวันแม่บักลาอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ดูแลแม่ไปหาเงินเลี้ยงแม่แล้วล่ะเนาะ
ครับ
ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ มีป้าพี่น้อง อ่ะบาดนี้สุดท้ายนี่ก็บ่อยากให้เสี่ยอ้อขอบคุณ ขอบคุณ พี่สุจากชะอำ
เอามาเบิ่งทำไมมัน
ขอบคุณ พี่ปริชัด
กทม
จาก กทม
แม่
ขอบคุณแม่
แม่มายา
แม่มาย่าแม่ฮักบักลา
ออสเตร
จากออสเตรียครับ อ่ะบักลาป้าดพวกมาได้เต็มข้อได้บัดนี้หลังจากมอบเงินให้แม่แล้วก็มาลืมเอาเป็นจังได๋ล่ะ ขอจะพ่ออยากให้อวยพรให้ แม่ปาริชาติ แม่
มาย่า
แม่มาย่าจากออสเตรียพี่ปริชาติจากกทมกรุงเทพ พี่น้องบ้านเฮาน่ะนามสกุล
ศิริทัศน์
วงกกสูงนี่ล่ะแล้วก็คุณจากชะอำ
พิสุ
จากพี่สุ นั่นล่ะเอาอยากให้บักลาอวยพรให้เพิ่นแหน่เฮาเว้าหยังบ่เก่ง
อีแม่ละ
บักลาอวยพรก่อนรับแรก
อืม
ครับ
มันก็มันอีนี่แข็งแรงเด้อเราจะผักแข็งแรงจะไข่ย่อมป่วยที่ครับเด้อสา
อยู่ดี
ธุ
ขอบครับผมโอ้เว้าบ่เก่งพี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยครับ
แล้วแม่ก็บอกบ่เป็นเด้อ
เออแม่ก็เว้าไปทั้งห้อง
ขอบคุณจ้าที่ส่ง มาไล่มาให้เสียออกจากประเทศ
อืม จากประเทศ
ชะอำกรุงเทพ
จาก เออแล้วก็ เอฟ ซี จากออสเตรียน
เอฟซี เอฟ ซี จากเอียงก่อน
จากประเทศออสเตรียนจากแม่มายาเนาะ
ออสเตรียน แม่มายา
ที่มอบมาไล่มาให้ครั้งนี้
ที่มอบมาไล่ใหม่มื้อนี้ให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงให้มีเป็นเงินเป็นเหมือนพันพันล้านเด้อจ้า จากโรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มีปราศจากโรคโควิดตลอดไปเด้อจ้าเด้อ
สาธุอ่าเอาครับพี่น้อง
ก็บ่เก่งัเด้อ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ สวัสดีจ้าน้องแพน
สวัสดีจ้า
แม่จอยซอยจุ ครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อคืนนี่ก็ไปน้องแพงก็ไปทำภารกิจ คอนเสิร์ตกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรแพง น้องแพงก็ได้ขึ้นเวทีในสองมื้อ เนาะ มี ขอขอบคุณขอบคุณครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี จากประเทศออสเตรียครับแม่มายา จากพี่สุกทมใช่แล้วนี่
บ่เป็นดอก
โอ้พี่สุจากชะอำพี่น้อง แล้วก็ แม่ปริชัด
แม่ปาริชะ
จาก
จากกทมครับมีในจิตน้ำใจให้มาไล่น้องแพนครับ
แล้วก็ แม่มายาออสเตรีย
เออนี่ครับ อีหลาได้สามพ่วงเตี่ย
ค่ะ
มือมือขึ้นนี่ก็มีอยู่ ตอนขึ้นเวทีนี่ก็ เสียเอกก็ให้อยู่ได้ละห้าร้อยนานขอบขอบบุญ
แล้วก็ ปูนาดปูนาดก็ให้อีกสามร้อยนี่นะ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณของมาไล่อยู่หน้าเวทีมือขึ้นนี่ก็เสียเอกห้าร้อยขอบคุณขอบคุณหลายครับแล้วก็ผู้นาดเนาะ เหลือผู้พี่ชายใหญ่ของน้องจูก็ให้อีหลาอีกเนาะประมาณสามร้อยเอาเอาอวยพรให้เพิ่นให้ลูก
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอามีไผเนี่ยบอกก่อน อวยพรให้ทุกคนเอาอันดับแรก
ขอให้ แม่มายา
อันดับแรกอวยพรแม่มายาก่อน
ขอให้แม่มายาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้มีแต่แนวสุขมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อสาธุ
อ่าต่อมาต่อมาผู้ใดต่อมานี่เอาเอาแม่แม่ปริชัดจากกทมก่อน
ขอให้แม่ปีชาติมีความสุขมากๆเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเจริญให้ได้หลายกว่าแสนกว่าล้านเด้อสาธุ
ต่อมากับพี่ชะอำจาก
พี่สุ
พี่สุจากชะอำ
ขอให้พี่สุจากชะอำมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเจริญก้าวหน้าแล้วก็ให้ ปลอดจากจากโควิดเด้อสาธุ
นี่ล่ะดีใจบ่สั่นบ่ไปร้องเพลง
สั่นจ้ะ
ต้องกล้าเสียตอนคันขึ้นอีกรอบสองนี่สิสิสั่นบ่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่
บ่จ้ะ
ตั้งใจซ้อมเด้อเอาเพลงใหม่ไปร้องสู่เพิ่นฟังเด้อ
จ้ะ
เออเอาบัดนี้บัดนี้ไปร้องเพลงใหม่เด้บัดนี้เพลงเก่าร้องแล้วร้องเพลงใหม่ เอาหลังจากได้เงินมาแล้วสิมอบให้แม่ติบัดนี้
จ้ะ
เอามอบให้แม่ เงินทุกบาทซื้อตังค์สิให้แม่เก็บไว้ฝากไว้เนาะ
จ้ะ
เออฝากแม่ไว้เหลือจากค่าใช้จ่ายแล้วอีแม่เก็บให้อีหลาอยากได้หยังจังบ่ได้ขอแม่เด้อ เอา มอบให้แม่มื้อนี้เป็นวันแม่เด้อมื้อนี้
จ้า
นี่ เอาให้แม่ให้แม่ขอบบุญขอบคุณแน่ซ้ำกันกับแม่น้อยล่ะพี่น้องเว้าหยังบ่เป็นดอกนี้
ลูกสาว <laughs> เว้าหยังบ่เป็นเลยพี่น้อง
โอ้ย
ตัว
อืม
สาธุขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่โอนเงินมาไล่มาให้หลานหน่อยเด้อจ้าให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงอายุดีไม่แห้งร้อยล้านพันล้านปราศจากโรคโควิดเด้อจ้าเด้อสาธุ
เออเอามาละอีหลามอบให้แม่แล้วบัดนี้ก็
มีแห้งเด้ออีหล่าเด้อเก่ง
มื้อนี้เป็นวันแม่เด้มื้อนี้
ๆวันแม่
อยู่ดีมีแห้งสำบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้ร่ำๆรวยๆมา สามพัน หรือว่ามาหมื่นหนึ่งก็ให้ ได้ร้อยล้านพันล้านพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่ใจดี ที่มีความเมตตา ให้การสนับสนุน ทีมงานซุปเปอร์เหน่งสายจวดเสี่ยอ้อกน้องแพนพร้อมกับทีมงาน กับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแรงครับสาธุ
เจือเปียกนี่หนาวเลย มาตีมาตีมาหน่อยโชว์หน่อย โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปโซโล่ไปดิหมอลำซิ่ง เทือน เออจับความดิ จับความดิ
จำมาพร้อมจำจำเด้จำ พูดอะไรคือคือเด้อ้าเด้
จะมามาล่ำมาดิจะมามาล่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคซ้ำนี่ก็รายการแล้วเช็คกันแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโชว์ซ้ำนี่พอลูกพอแล้วลูกพอแล้วห้องโชว์ซ้ำนี่พอแล้วมือแรงจะเจอจริง เอออาจารย์โจ พี่น้อง เดี๋ยวว่าเป็นนักดนตรีตีกลองแท่งมือแรกนะพี่น้อง
ขอขอบคุณนะคะสำหรับ
พี่น้อง
มิตรรักแฟนเพลงอยู่ในกลุ่มเปิดนะ ปฏิขอความกรุณามิตรรักแฟนเพลงอยู่ในกลุ่มเปิดเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดนะ
จ้า
เพราะว่าขณะนี้พอที่ฉันกำลังจิตปิดกลุ่มเปิดแต่ก็จะเปิดกลุ่มปิด
ป๋าได้มือกลองให้เด้
จ้า
นะคะสับสน
เอา ชื่อว่าเข้าใจ
บอกให้สับสน
น้องไส้ลาสายซุ่มน้องไส้ลาสายซุ่ม
นะครับ หาหาที่
ครับโอเคค่ะเอาพอกันในกลุ่มพี่น้องครับผม
จ้า จังพอกันสำหรับกุ้มเปิดนี่ปิดไว้สักก่อน
ครับหาหน้าที่ไปเจอกัน
หาหน้าที่ไปเจอกันกุ้มเปิด
กลุ่มปิด
โอ้กุ้มปิด